ในวันอาทิตย์นะครับ จะขับรถเพียงแค่สักสามชั่วโมงนะครับ ก็คือเจ็ด แปด เก้า แปด เก้า สิบ ถึงสิบโมงนะครับ จะได้รายได้สักเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างพาขับโดยผมช่างแอร์ครับ วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ ตอนเช้าๆช่างแอร์ออกมานะตอนนี้เวลา เจ็ดโมงนะครับ ประมาณนะครับหกโมงห้าสิบแปดก็ถือว่าเป็นเจ็ดโมงนะ เจ็ดโมงเช้าเพิ่งจะออกมาขับ Grab นะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับว่าในวันอาทิตย์นะครับ จะขับรถเพียงแค่สักสองชั่วโมงสามสักสามชั่วโมงนะครับ ก็คือเจ็ด แปด เก้า แปด เก้า สิบ ถึงสิบโมงนะครับ จะได้รายได้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ยังเงียบอยู่ครับ วันอาทิตย์ตอนเช้าๆปกติแล้วช่างแอร์จะออกมาตอน เอ่อเวลาก่อนหน้านี้ครับ แต่วันนี้จะมาลองดูว่าในช่วง เวลาที่สว่างแล้วนะครับ ฟ้าสว่าง ส่วนใหญ่ช่วงเวลานี้ก็จะไม่มีลูกค้าไปสนามบินนะก็จะมีลูกค้า โดยสารทั่วไปเลยช่วง อ่าระหว่างนี้ก็มีงานพอดีครับ เป็นชัดแกร็บ สองร้อยสิบบาทครับ เข้าไปในเมืองเลยนะครับแต่แถวปทุมวัน ไปรับลูกค้ากันครับ เจ็ดนาทีจากตรงนี้ครับ สองจุดสาม กิโลเมตรครับ งานที่สองเป็นชัดแกร็บนะครับ หกสิบแปด บาท น่าจะส่งไม่ไกลครับ ไปรับลูกค้ากันครับ มาส่งผู้โดยสารคนที่สองนะครับ เป็นต่างชาติก็พาแอบพาลูกค้าหลงไปนิดนึงครับเลี้ยวผิดขอไปลูกค้าไปครับตอนนี้ก็มีงานที่สามต่อเลยทันทีนะครับ ก็จะจากแถวๆนี้แหละครับแถวๆ เอ่อแถวๆในเมืองเลยครับในแถว อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแถวๆนั้นแหละครับ ก็น่าจะไปแถวจตุจักรครับรู้สึกว่าถ้าไปจตุจักรนี่ไกลพอสมควรแต่ว่าค่ารอบ ค่อนข้างจะ ถูกมากเลยนะครับ โอเคครับไปรับผู้โดยสารครับเป็นเงินสดนะครับ แล้วภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นครับก็เริ่ม ตั้งแต่เจ็ดโมง แปดเก้าสิบสามชั่วโมงอย่างที่ช่างแอร์บอกไว้ครับแต่ตอนนี้ช่างแอร์ยังไม่ถึงบ้านนะครับแต่จะตัดจบตรงนี้นะครับก็แต่ตอนนี้ช่างแอร์อยู่แถวลาดกระบังนะครับอืม มาอยู่ที่ ไม่เคยมาแถวนี้เหมือนกันนะครับ เอ่อช่างแอร์ไม่ได้ถ่ายดูเพราะเมื่อสักครู่มันชุลมุนนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยช่างแอร์รับงานของ Bolt นะครับงานได้งานเดียวเพราะว่าช่างแอร์ต้องการที่จะกลับมาใกล้ๆที่พักนะครับก็ ออกมาจากเมืองนะครับ เอ่อ มาสรุปยอดของวันนี้นะครับ Grab นะมีสามงานนะครับได้สองร้อยเก้าสิบแปดบาทสองร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับ ก็ จะมีงานของ Bolt นะครับที่ช่างแอร์บอกเมื่อสักครู่ช่างแอร์ยังไม่เคยมาขับให้ ทุกคนดูนะครับว่า Bolt นี่ขับยังไงนะครับ อ่าหน้าตาแอปจะประมาณนี้ตอนนี้ออฟไลน์อยู่นะครับเมื่อเมื่อสักครู่นะครับรายได้ของวันนี้นะครับไปงานเดียวนะครับก็สามร้อยสามสิบเก้าบาทครับข้อดีของ Bolt ก็คือไม่มีค่า จี พี ครับเรารับจากลูกค้าเลยเต็มๆนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเงินสดนะครับ ดังนั้น สามร้อย สามสิบเก้านะครับ กับสองร้อยเก้าสิบแปด สองร้อย เก้าสิบแปดนะครับ บวกด้วยสามสามเก้านะครับวันนี้ได้ หกร้อย สามสิบเจ็ดบาทครับ หกร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับ ขับไปแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดโลครับ ขับไปแปดสิบเจ็ดโล แปดจุดเจ็ด ลิตรนะครับ แปดจุดเจ็ด นะครับ คูณด้วยลิตรละสามสิบห้าบาทนะครับ ลบด้วยค่าศึก แปดสิบเจ็ด กิโล โอเคครับ วันนี้นะครับ รายได้หักค่าใช้จ่ายนะครับ สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ สามชั่วโมง อันนี้ไม่ค่อยคุ้มนะครับ สองร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ ในคลิปในคอนเทนต์วันนี้ช่างแอร์กำช่างแอร์กำลังจะบอกทุกคนว่าอะไร ช่างแอร์จะบอกทุกคนว่ายิ่งเรามีเวลาในการขับรถนะครับ น้อยเท่าไหร่กำไรเราก็จะน้อยลงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าพอช่วงที่เราต้องการจะกลับเนี่ยเราก็จะไม่เราจะปฏิเสธงานใช่ไหมครับ เราจะไม่รับงานต่อเนี่ย ดังนั้นโอกาสสร้างรายได้สร้างกำไรเนี่ยมันจะน้อยกว่า ดังนั้นเนี่ยควรจะมีระยะเวลาต่อเนื่องสักระยะเวลาหนึ่งครับ จากประสบการณ์ช่างแอร์ก็มองว่าเอ่อออกมาขับทั้งทีก็ควรจะมีอย่างน้อยนะครับ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ สี่ห้า ชั่วโมง สามชั่วโมงอย่างวันนี้เนี่ยก็แค่ขับเข้าในเมืองออกในเมืองก็หมดแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะกินระยะทางของรถเนี่ยในช่วงเดินทางไปกลับบ้านของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สรุปว่า ยิ่งขับน้อยยิ่งไม่ค่อยคุ้มนะครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้ก็ลองดูนะครับ ใครเห็นด้วยกับช่างแอร์หรือไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า หากมีโอกาสดีๆช่างแอร์จะมาขับแอป Bolt นะครับ ให้ดูกันนะครับ ก็รายได้ดีนะครับ เลือกงานได้ด้วยไม่เสียไม่เสียเครดิต หากเรายกเลิกงานด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ช่างแอร์กับในรายการช่างพาขับต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ